ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติค่ะซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกุลท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานการประชุมในวันนี้นะคะก็เสนอยกระดับมาตรการควบคุมการระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะเบื้องต้นจะระบุให้พื้นที่ สิบแปด จังหวัดเป็นพื้นที่สีแดงหรือเรียกว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดซึ่งจะเป็นจังหวัดที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่อนข้างหนักเลยนะคะก็จะมีทั้งกรุงเทพเชียงใหม่ชลบุรีสมุทรปราการประจวบคีรีขันธ์สมุทรสาครปทุมธานีนครปฐมภูเก็ตนครราชสีมานนทบุรีสงขลาตากอุดรธานีสุพรรณบุรีสระแก้วระยองรวมไปถึงจังหวัดขอนแก่นด้วยส่วนที่เหลือค่ะอีกห้าสิบเก้าจังหวัดให้กำหนดให้เป็นพื้นที่สีส้มทั้งหมดนะคะหรือเป็นพื้นที่ควบคุมนั่นเอง ส่วนมาตรการค่ะ ก็สำหรับพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นสีแดงมีมาตรการควบคุมเข้มหลายอย่างทีเดียวนะคะยกตัวอย่างเช่นให้ร้านอาหารสามารถเปิดให้บริการได้ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเท่านั้นและมีข้อห้ามห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านด้วย ส่วนในพื้นที่สีส้มค่ะร้านอาหารเนี่ยเปิดจำหน่ายได้ถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาแต่ว่าห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านเหมือนกันนะคะนอกจากนั้นมีการเสนอมาตรการที่จะใช้บังคับทั่วประเทศเลยค่ะก็คือมาตรการสั่งปิดผับบาร์คาราโอเกะสถานบันเทิงต่างๆและห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารด้วยรวมถึงงดการจัดกิจกรรมงานสังสรรค์งานเลี้ยงต่างๆงดการเรียนการสอนในห้องเรียนงดกิจกรรมที่จะต้องรวมกลุ่มกันมากกว่า ห้าสิบ คนและปิดสวนสนุกเครื่องเล่นในห้างสรรพสินค้าด้วยซึ่งมาตรการทั้งหมดนี้นะคะเบื้องต้นเนี่ยจะเสนอให้ใช้ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้แหละค่ะคาดการณ์ว่าสิ้นเดือนนี้นะคะสถานการณ์การระบาดน่าจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น